ทีนี้จะพาไปแลธนาคารแห่งประเทศไทยกันบ้างค่ะ เขาแถลงภาวะเศรษฐกิจและก็การเงินไตรมาสที่4นะคะ ซึ่งอยู่ในทิศทางขยายตัวค่ะ พร้อมกับคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจภาคใต้ในระยะต่อไปนะคะ ว่ายังคงขยายตัวผลดีจากภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวค่ะ นางสาวโสภีสงวนดีกุลผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาส4ปี 2565 ยังคงอยู่ในทิศทางขยายตัวค่ะ จากภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวต่อเนื่อง นักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นทั้งมาเลเซีย รัสเซีย ยุโรป และก็อินโดนีเซียค่ะ และก็อินเดียค่ะ เห็นได้จากการเดินทางเข้ามาในพื้นที่ และก็การเพิ่มขึ้นของเที่ยวบินระหว่างประเทศ รวมถึงการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะงานด้านบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว ก็ส่งผลให้การอุปโภคบริโภคเนี่ยนะยังขยายตัวได้ แม้จะว่าจะชะลอลงบ้างจากราคาสินค้าเกษตรที่ปรับลดลง แล้วก็ค่าครองชีพที่สูงขึ้นสำหรับภาคการผลิตก็มีการหดตัวตามความต้องการของประเทศคู่ค้าค่ะทำให้ความต้องการซื้อสินค้าหมวดการผลิตไม่ว่าจะเป็นไม้ยางพาราถุงมือยาง อาหารทะเล และก็ยางพาราแปรรูป สอดคล้องกับการลงทุนภาคเอกชนที่ขยายตัวชะลอลง ทั้งภาคการก่อสร้าง และก็การลงทุนเครื่องจักรและก็อุปกรณ์ โดยเฉพาะการนำเข้าสินค้าเพื่อการผลิตยางและก็รถยนต์เชิงพาณิชย์ค่ะ
สำหรับการคาดการณ์เศรษฐกิจไตรมาส 1 ปี 2566 นี้ก็คาดว่าอาจจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นตามการบริโภคของภาคเอกชนที่ยังขยายตัวได้ผลมาจากการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวต่อเนื่องทำให้การจ้างงานด้านการบริการแล้วก็การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นซึ่งจะมาช่วยสนับสนุนให้เกิดการใช้จ่ายนะคะโดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคประกอบกับมีมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐที่มาช่วยสนับสนุนทางกิจกรรมแล้วก็อีเวนต์ต่างๆเพื่อก็ตามค่ะยังมีปัจจัยซึ่งไม่เป็นผลดีจากรายได้เกษตรกรที่ลดลงรวมถึงค่าครองชีพที่สูงด้านการผลิตอาจจะชะลอลงตามความต้องการของประเทศคู่ค้าสอดคล้องกับการลงทุนภาคเอกชนที่คาดว่าจะหดตัวลงด้วยค่ะ
การท่องเที่ยวเนี่ยมีผลค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ภาคการอุปโภคบริโภคของเราเนี่ยดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะตลอดจนทั้งเรื่องการจ้างงานนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของรายได้เกษตรกรนะคะก็มีการหดตัวลงก็อาจจะมีผลทำให้การใช้จ่ายเนี่ยนะคะขยายแม้ว่าจะขยายตัวแต่ก็อาจจะไม่ได้มากนักนะคะถ้าเทียบกับไปที่ไตรมาส 3เนี่ยก็ค่อนข้างจะชะลอลงเล็กน้อยนะคะส่วนในเรื่องของการส่งออกแล้วก็เรื่องของภาคการผลิตนะคะเราจะเห็นการหดตัวเกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็มาจากการที่อุปสงค์ จากคู่ค้าต่างประเทศของเราเนี่ยนะคะค่อนข้างจะชะลอลงค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งอันสุดท้ายก็เลยมีผลทำให้การลงทุนของภาคเอกชนนะคะซึ่งแม้ว่าจะมีการขยายตัวก็ชะลอลงเช่นเดียวกันค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะต้องบอกว่าในเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องของภาคอสังหานะคะเราจะเห็นการปรับตัวที่มีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของการท่องเที่ยวค่ะขอบคุณค่ะ
นี่อย่างที่ผอ.บอกนะคะว่าเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาสที่4ปี 2565เนี่ยนะยังคงอยู่ในทิศทางขยายตัวจากภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวต่อเนื่องจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะพี่โอไม่ว่าจะเป็นทางมาเลเซียรัสเซียยุโรปแล้วก็อินเดียนะคะซึ่งเราจะเห็นได้จากการเดินทางเข้ามาในพื้นที่
ค่ะ ใช
ยิ่ง่เห็นด้วยเครถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเอารถป้ายทะเบียนมาเลแล้ว
แน่นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้หลังจากสถานการณ์โควิด -19 เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการท่องเที่ยวในพื้นที่โดยเฉพาะหาดใหญ่เนี่ยฟื้นตัวขึ้นนะ
ค่ะ ดีเขาดีขึ้นใช่ไหม ใช
บรร่ยากาศก็คึกคักเศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะคะ
รู้สึกว่าชื่นใจแทนพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมด้วยนะคะต้องบอกว่าเขายิ้มได้อ้าปากยิ้มได้กันอีกคนหนึ่งหลังจากที่ว่าโควิด-19
อืม ใช่
เนี่ยเริ่มคลี่คลายเนี่ยแล้ว
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็พร้อมที่ก็จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ